บรรยากาศช่วงประมาณ หกโมงครึ่งครับวันนี้ครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก ถึงหนักมาก สังเกตน้ำในเรือ น้ำเยอะมาก ต้องวิทน้ำออกก่อน วันนี้ เป็ดนักล่าจะเดินทาง ด้วยเรือ ระยะทางประมาณหกกิโลครับ เพราะว่า มีทีมงาน เล่าให้ฟังว่าสังเกตเห็น ปลาชะโด ไซส์ประมาณสักสามกิโลครึ่งถึงสี่กิโล เป็นปลาจับคู่ ตัวผู้ลาย ตัวเมียดำ บอกว่าอย่างนั้น นั่งเรือไปประมาณสักยี่สิบนาที เครื่องยนต์เป็นเป็นเครื่องยนต์สิบสามแรงเลยนะครับ วันนี้ซื้อน้ำมันมาเต็มแกลลอน ดูว่า จะเจอ ปลาตัวผู้ลายกับปลาตัวเมียดำคู่ที่ทีมงานเล่าให้ฟังไหมนะครับ ก่อนอื่นต้อง ต้องขอวิทน้ำก่อน นี่เลย น้ำเยอะมาก ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับถ้าฝนตกแบบนี้ โอเค คลิปนี้มาดูกันว่าเป็ดนักล่า จะมีภาพสวยๆมาให้เพื่อนๆดูกันหรือเปล่านะครับ ปลานิล ไซส์ประมาณห้าขีดครับ กินตะไคร่น้ำอยู่กินสาหร่ายอยู่ ปลานิลเนี่ยเป็ดนักล่าไม่ไม่เล็งที่ต้นคอนะ เป็ดนักล่าจะเล็งที่ ลูกตา ไม่ยอมขึ้นจิบน้ำ ก็ว่ายไปเรื่อยของแก จังหวะนี้ก็เล็งไว้ ถ้าจิบน้ำก็ ยิงเข้าลูกตาเนี่ย สูตรเด็ดครับ ตรงนี้น้ำลึกนะครับ น้ำไม่ได้ตื้นเลย มองเห็นตัวปลาทั้งตัวแต่ก็ น่าจะอยู่ลึกใต้น้ำลงไป ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เซน ถ้ายิงจังหวะเมื่อสักครู่ โอกาสพลาดมีสูงมาก ปลานิลอีกตัวครับ ไซส์ประมาณสัก สักสี่ห้าขีดไม่เกินนั้น เล็มสลายอยู่ เห็นไหมอยู่ลึกทีเดียว ลองยิงลูกตาแกสักนัด เดี๋ยวให้แกขึ้นมาจิบน้ำก่อน ว่ายไปไม่ยอมขึ้น ลงไปลึกกว่าเดิมด้วยหาย เห็นแต่หาง เสร็จเลย ไม่โดนตัวปลาเลยนะครับ แค่เล็งลอดใต้ท้อง ขาวจั๊วะเลย ก็ไม่ได้มีสูตรเด็ดอะไรนะครับ แค่ลองยิงดู เอ หรือจะโดน ทำไมสีเปลี่ยนเร็วขนาดนั้น โอ้ ท่าทางจะโดนนะ เออ โอ้ แปลกดี แปลกดี ปกติก็ต้องรอให้ปลาขึ้นจิบน้ำก่อน แต่จังหวะเนี้ย ปลายังไม่ได้จิบ โอ้ นี่นี่นี่ตรงสันหลังนี่หรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม ตรงสันหลังนี่ไหม เหมือนจะเป็นรอยลูกปืนนะ แล้วก็ผ่านตัวปลาลงไปเลย โอ้ ตะกี้เล็งเล็งเนี่ย เล็งใต้คางเนี่ย กระสุนเชิดขึ้น ไม่ต่ำกว่าห้าเซนเลยนะถ้าโดนตรงเนี้ย แล้วปลาก็ลอยอย่างเงี้ย ปกติเป็ดนักล่า ก็ไม่ได้ชำนาญหรือว่าไม่ได้เก่งอะไรเรื่องยิงปลานิลเลยนะ โอ้ปรากฏว่าหงายท้องเฉยเลยนะ ไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องไม่ต้องลงงมให้ให้ให้ตัวเปียกเลย เออ ดีไว้ดีไว้นะเดี๋ยว ดู location กันหน่อย ทำไมโทรศัพท์เบอร์อย่างเงี้ย เอออ่ะอ่ะโอเค นี่ลอยอยู่ตรงนี้ ขาวขาว เห็นไหมกล้องเห็นไหม โอ้ กล้องไปไม่ถึงเลย เนี่ยขาวขาวอยู่ตรงเนี้ย วันนี้ไม่ค่อยมีแสงนะครับ แดดน้อยมาก ยิงที่ระยะประมาณยี่สิบห้าเมตร เป็นปลานิลไซส์เท่าฝ่ามือ ตัวไม่ใหญ่แต่ถ้าย่างกินคนเดียวก็อิ่ม เป็ดนักล่าหิวข้าวมากกว่านี้ ก็จะยิงปลานิลนี่แหละกลับไปกินที่บ้าน โอเค แต่ระยะไกลขนาดเนี้ย ไปเก็บปลาขึ้นมาน่าจะ น่าจะ ตัวใหญ่กว่าที่คิดหรือเปล่าไม่รู้นะเผลอๆ กินกับเมียน่าจะอิ่มสองคน ก็ขับเรือมาตั้งแต่เช้า โอเคปะเดี๋ยวลงไปเก็บกันลงไปเก็บนะไม่ได้ลงไปงมนะเก็บเอาเลยนะครับ โอเคครับใหญ่กว่าฝ่ามืออีก <laughs> โอ้ มองลงมาจากข้างบนตัวเล็กมากอู้อู้หลุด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 โอ้ลื่นลื่นลื่น โอ้ อุ้ย นี่เลยครับ นี่เลยรอยลูกกระสุน อ๋อ โอ้โห โดนข้างหลังแกจริงๆนี่เลยรอยลูกกระสุนเดี๋ยวเดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อน สักครู่นะครับสักครู่ เป็ดนักล่ามีอุปกรณ์อยู่ อ่า ไหนไหนดูสิ ใช่ไหม เออ รูลูกกระสุนไหมเนี่ย ก็พยายาม พยายามจะเอาตะเกียบแย่นึกว่ามีรอนึกว่ามีรอยเอารองเท้าไม่สุภาพ นึกว่ามีรอยลูกกระสุน จริงๆแล้วไม่มีรอยลูกกระสุนนะครับ เหมือนเหมือนกระสุนจะวิ่งถากมาอย่างเงี้ย เออปลายังไม่ตายนะเนี่ย เออประสาทประสาทกล้ามเนื้อยังทำงานอยู่ เป็ดนักล่าเล็งมาตรงนี้ เล็งมาใต้ปาก ปลาน่าจะจมอยู่ใต้น้ำ อ๋อ มองดูสาหร่ายตัวจริงนะ ปลาน่าจะจมอยู่ใต้น้ำลึกประมาณ สิบห้าเซน เล็งตรงนี้ ลูกกระสุนถากมาตรงนี้ Shock wave ทำให้ปลาตายได้เลยโอ้ ฝ่ามือปิดไม่มิดครับตัวนี้ใหญ่มาก น่าจะหกขีดได้ โห เออนะโอ้ย กินสองคนกับเมียอิ่มเลยครับ เป็ดนักล่าเห็น เห็นมีไอ้นั่นอยู่เห็นมีไซส์แปดขีดที่มองลงมาจากข้างบน มาเป็นคู่แต่ก็ยังไม่ได้ยิง เพราะฉะนั้นไซส์แปดขีด น่าจะกิโลเศษ นี่ขนาดไซส์ฝ่ามือ ก็ยังปิดไม่มิดครับ อ่าปิดไม่มิด <laughs> โอเค รู้ละรู้ละ ไม่ไม่ได้ยิงปลานิลนะครับนี่นี่น่าจะเป็น ในไม่กี่ครั้งที่ยิงปลานิลเพราะว่าเป็ดนักล่าซุ่มเนี่ยอาศัยความเงียบ ยิงปลาชะโด วันนี้สองชั่วโมงไม่เห็นปลาชะโด เก็บปลานิลละกัน ยิงยิงลอดใต้ท้อง สูงขึ้นมา น่าจะถึงเจ็ดเซนครับ ระยะที่ลูกปืนวิ่งไปโดนตัวปลา เล็งตรงนี้โดนตรงนี้ มุมยิงก็ประมาณ ประมาณเจ็ดสิบองศายิงลงมาจากห้างสูงสิบห้าเมตร ระยะยิงที่อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเมตร ตั้งเส้นเล็งไว้ที่ห้าสิบเมตร กระสุนเลย มาโดนที่ต้นคอ ถ้าเผื่อเยอะกว่านั้นยังไงก็ได้ตัวนะครับตอนนี้เผื่อใต้คาง โดนตรง ตรงต้นคอ ถ้าเผื่อมาเยอะๆหน่อยเผื่อมาสัก ห่างคางลงมาอีกสักประมาณ สักสามเซนเนี่ย กระสุนน่าจะโดนตาพอดีเลย ปลาหงายท้องเลย ไม่ต้องงมโอเค อ่ะเป็นว่าตัวนี้เท่าฝ่ามือนะครับ เดี๋ยวจะยิงชะโดมาให้ดูคลิปนี้ยิงปลานิลครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็ดนักล่าด้วยนะครับใครยังไม่ได้กดติดตาม โอเคครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ